เอ้าหนู มาทำอะไรอ่ะ
มาซื้อชุดหุ้มเบาะค่ะพี่
เดี๋ยวเราผมจำได้เราซื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอ
หนูมาซื้อให้รถที่บ้านให้แม่สงกรานต์
อ๋อเดี๋ยวกลับบ้านสงกรานต์เอ้าทำไมอ่ะจะเอาไปทำไมเยอะแยะ
ใช่ เอาไปใส่ของแม่คันหนึ่งของพ่อคันหนึ่งของพี่สาวหนูคันหนึ่ง
มันดีหรือไงถึงซื้อไปเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
มันดีมันดีเพราะว่าใส่แล้วสวย ตอนแรกไม่ได้จะซื้อแต่ว่าเขาทักว่าอยากได้บ้างไปหุ้มมากี่บาทอะไรอย่างนี้
อ่ะ อ๋อ วันนี้มาเอารุ่นไหนไปเผื่อที่บ้านบ้างเนี่ย
หนูเอารุ่น Enjoy ไป เพราะว่าพี่สาวชอบแนวแบบหรูๆหน่อยอยากได้หนังทั้งชิ้น
อ่ะ อ๋อ โอเค
แล้วก็ของแม่ใช้รุ่น Diamond เห็นของเข้าใหม่เล็งมานานแล้วรุ่นนี้เนี่ยสีสวยมาก
อ่ะ อ่าอ่าอ่าสวยสวยตัวนี้สวยขายดีอยู่เลยหมดไว
ใช่แล้วก็อันนี้ของพ่อหนูใส่รุ่นสามหกศูนย์ค่ะ
อ๋อ อ๋อเราเอาแต่เอาแต่เลือกเลือกเลือกดีนะเนี่ย
ใช่ สามรุ่นนี้ รุ่นฮีทเห็นคลิปเขาบอกว่าเป็นรุ่นแนะนำหนูก็เลย
อ่า สามรุ่นเนี่ยที่เราเอาเนี่ยผมจะบอกว่าเป็นรุ่นนี้ออกไวแล้วหมดไวมากมาปุ๊บหมดปั๊บแสดงว่าโชคดีมากมาแล้วเจอเลย
ใช่เล็งตลอดเล็งตลอดแล้วก็ช่วงนี้หนูเห็นส่วนลดเยอะก็เลยจัดเลยเห็นกลับบ้าน
นะครับ อ่า อ่าอ่าโอเคใช่ก่อนสงกรานต์เนี่ยดีละเนี่ยแต่ที่บอกอย่างหนึ่งนะเรานี่เป็นลูกกตัญญูมากนะครับ <laughs> ซื้อกลับไปฝากที่บ้านด้วยนะครับกลับกลับไหนๆกลับไปแล้วอ่ะก็เออหิ้วอะไรสักอย่างไปฝากหนึ่ง
ใช่ไม่รู้จะซื้ออะไรเห็นเบาะมันสวยดีแล้วใส่เหมาะกับสงกรานต์ด้วย
อ่า โอเค โอเคแน่ น่ารักมากนะครับเอางี้พี่ๆนะครับที่ยังอยากได้ ชื่อบอรถยนต์ไม่ว่าจะเอาไปใส่เองหรือเอาไปฝากคนที่คุณรักนะครับช่วงปีใหม่นี้นะครับปีใหม่ไทยนะ ชื่อเบาะรถยนต์นะครับแบบสวมทับเบาะเดิมเป็นตัวเลือกที่ดีมากบางท่านนะครับหมายถึงว่าพ่อแม่นะอาจจะไม่รู้ว่าถ้าเบาะพังแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างนะครับต้องไปหุ้มเบาะใหม่เลยที่ซึ่งเสียเป็นหมื่นอะไรมาเนี่ยเขาคงไม่อยากทำตอนนี้ของเรานะครับสวมทับง่ายมากนะครับของ Redcar วี ไอ พี สวมทับง่ายใส่ได้กับรถกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในไทยนะครับอ่ะ วันนี้นะครับถือว่าดีแล้วนะครับถ้าชอบนะครับหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมเห็นผมไลฟ์อยู่นะครับทักมาได้เลยนะครับพี่ราคาโปรด้วยนะครับราคาโปรนะอ่ะทักมาหาผมได้เลยครับขอบคุณมากครับ